โอ้โหโอ้โห
ครับสวัสดีครับ น้องยังไม่เข้ากันมาเดี๋ยวพี่ต้องอันนี้ก่อน เชียว ใช่ แก้ไข ที่มาเปลี่ยนโปรไฟล์พลางๆครับเราน้องยังไม่เข้ากันมา ทึบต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 ึบ นี่ไง เจอครับ แบบ บันทึก ครับ มารอน้องๆเข้ามากันนะครับ มีรออยู่นะครับ ชิปกำลังประมวลผล มาเข้าระบบกันเลยครับ ชิปจอย เชียว ครับครับเมื่อวานไม่ต้องขอโทษนะครับที่พี่ไม่ได้ stream ขอโทษนะครับ พี่มานะพี่เปียวน้ำไปนึง ชึบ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 
เดี๋ยวนี่พี่
หืม อ๋อโอเคโอเค ได้ไหม นี่นี่พี่รับเจอนะ ครับพี่มาแล้วครับ ชึบ ชึบ สุดครับ เข้ามากันได้นะครับ
มีเข้ามานะครับ
เดี๋ยวพี่ขอฟังก่อนนะครับ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเอาเอา ตามต่อครับ การเรียนเริ่มต้นขึ้นแล้วแต่ที่นี่เป็นเรื่องกัน โอเคครับ โอ้เน็ตพี่ไม่ค่อยดีนะครับพี่ต้องขอโทษนะครับ โอเค ชุบชุบชุบ เงี้ยวเงี้ยว พี่ขอเข้าพี่ขอรอเข้าเกมนะครับ ดูว่ามีใครเข้ามาดูยัง ไม่มีดี ครับพี่ขอตรงหน่อยนึงนะ ไม่มีเกียร์
นี่
ชื่อคนแรกครับครับ ไม่มีเกียร์
นี่
ชื่อคนแรกครับครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้พี่อาจจะ stream เร็วนะครับแต่พรุ่งนี้พี่จะ stream ยาวๆนะครับพรุ่งนี้พี่ stream จริงนะครับ ใช่ ครับ ผม อ่า เน็ตพี่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ชึบมาครับชึบวิ่งครับ ชึบเนี่ย ไงครับเนี่ย ชึบชึบชึบ ผลักไปครับ ชึบครับ เอาน้องน้องไม่เข้ามาเหรอ ชึบชึบ เข้ามาสิครับ ชึบล้วงไปครับ ผลักครับว้าว ดาบพี่แรงเกิน ดาบพี่แรงเกินครับทุกคน พี่ผมกำลังจะได้โทรศัพท์ใหม่ครับยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับผม เราต้องกินอาหาร ครับ ชึบ นี่เป็นไงล่ะ ชึบว้าว ไม่ตายด้วยเลยครับเนี่ย เออพี่ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้โทรศัพท์ใหม่ ยินดีนะครับ ชึบชึบ พี่สมได้ผลมังกรครับเนี่ยพี่รู้สึกก็โชคดีเลยครับ พลัง นี่นะครับ ซื้อเรื่องอะไรดีครับ ตั้งแต่น้องเลยครับตั้งแต่น้องอยากได้เลยครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดจะให้พี่แนะนำเล่นเล่นเกมแบบนานๆนะ เออ ไอโฟนก็ได้ครับผมมันเล่นเกมได้นานด้วยครับประสิทธิภาพมันสูงด้วยครับใช้งานได้ได้หลายปีด้วยครับน้อง ถ้าเกิดถ้าที่พี่แนะนำนะครับ แต่น้องไม่ชอบพี่ก็ขอโทษนะครับ มาสิ ข้าไม่กลัวหรอกชื่อ โชคดีเกินพี่สุดได้ผลกิ้งกือครับผม ครับ พี่ดังดีเกิน ชึบชึบ ไม่ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ stream ไม่ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาสิ ชิวครับ แง่แง่ พลังฟองน้ำฟู นี่นะครับชิว ผักครับผัก ชิวว่าเป็นไงล่ะครับ พลังเลเซเบอร์ ที่ผมสุ่มได้ผลมังกรสองรอบแล้วครับครับ ผมผมผมรู้สึกว่าพี่รู้สึกว่ามันจะมาแถวนี้นะครับเนี่ย
ไอ้ดิมดิส
แมน
ที่สุดได้ผมมันการสองรอบแล้วมันควรจะได้แบบนี้
ครับ ว้าวสองตัวเลยครับเนี่ยชี้สองตัวยิ่งดีครับ อืมน้องคลิปสองตัวเลย พลังปิ้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ อ้าว เชี่ยไปไหนอ่ะ จึ๊บจึ๊บนี่ครับจึ้งไปกินข้าวก่อนนะครับผม ครับ เดี๋ยวพี่ก็ต้องกินข้าวเหมือนกันนะผมพี่ยังไม่กินข้าว เดี๋ยวพี่มา stream ก่อนนะครับ ชุบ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 มาสิก็เจ้าหรอก ชื่อเป็นไงล่ะครับ เดี๋ยวตีนะครับเนี่ย ผลกิ้งกือ <laughs> ครับผม วางฟังน้ำชุบ ว่าไม่ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ stream นะครับเมื่อวานพี่ไปทำธุระครับผม จำจริงพี่เขา สุ่มได้ผลมังกรสองรอบแล้วแหละ อ๋อครับ พลังฟองน้ำจิ๊บจิ๊บนี่ครับ โอ้มังมังกือ
ได้สอนฝ่าไหม
<laughs> ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ
โอ้ไปกดครับมีคนเข้ามาไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เนี่ย
ให้ผมด้วยนะครับ
ก็เนี่ยคน
ลงฟ้าไม่ได้ครับผม เออพี่ได้ใส่ผ้าคลุมเลยโอเคพี่ใส่ผ้าคลุมแล้วครับ ฝากไปครับ
คุณครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บธุระอะไรเหรอครับ อ๋อพี่ไปทำธุระข้างนอกเออมันเป็นธุระเกี่ยวกับ วันวันนี้พี่ก็เหมือนกันครับน้องพี่เอง พี่บิ๊กไงอ๋อ ครับ โอ้พี่ผมกดครับ ชื่อ ยุบ ปิ้ว นี่นะครับพลังฟ้าครับ พลังสนามชิว ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
น่า
ให้พี่ด้วยนะครับ ก็วิ่งหรือยังครับพี่ อ๋อยังครับโอ้โหยังครับยังครับน้องโอ้โหพี่ขอบคุณครับโอ้พี่เพิ่งมาตั้งนานครับ ว้าว บินกันครับน้องๆนี่ฮะครับ ยังยัง เงี้ยเงี้ย เงี้ยมาแล้วครับเป็นชื่อเฉยอ๋อครับพี่ ครับ จึ๊บจึ๊บ โอ้ยเลยครับก็จะตอบมาเสถียรกันนะโอ้โหเกินไปครับ บ้านพี่ไฟจะดับอ่ะ อ๋ออ๋อครับโอ้โหพี่ โอ้ผมเสียใจเลยครับ ชึบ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  อ้าว น้องคีบหายไปไหนครับเนี่ย งง งงอะไรวะ
เราก็ดูเลยนั่น
โอ้โห โอ้โห ถามได้ที่มาก็ว่าก่อยเดี๋ยว ครับพี่เคยใช้ อืมพี่เคยใช้อะไรครับ พี่เคยใช้แปลงร่างเป็นมังมังกือได้อ๋ออ๋อครับมังกรครับพี่ โอ้โหพี่มังกือเลยเหรอ โอ้เนี่ยผมไม่ค่อยดีครับพี่ ชื่อกลับมารับไฟอ๋อโอเคครับ
อืม อืม
นี่ครับ
อืมอืม
เก็บมาบ้านเหรอครับเสียงดังจังอ๋ออ๋อไม่ครับครับผม
อืม
ครับ ก็ที่พี่ทำธุระเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นคนทำไม่เสร็จทีแต่ตอนนี้พี่หาเวลาว่างมา stream ครับผม ตอนนี้ก็พอว่างอยู่ครับ เปลี่ยนแล้วครับครับผม
อืม
ชึบชึบ ชึบว้าว แล้ว ไม่กี่นาทีแล้วเดี๋ยวน่าน่าจะกินข้าวครับ โอ้พี่ตีไม่โดนเลยครับเนี่ยฟิว เป็นไงล่ะ
อืม ผมก็ใจอยู่แล้วเนี่ย
นี่ครับ ว่าไงชื่อหรือจะตายอยู่แล้วเนี่ยครับ ชื่อ อุ๊บอุ๊บอุ้ยแย่ใครไม่ตายหรอก ไอดีใหม่เออเสียมาเองไงครับ ครับผม พี่ต้อง ชื่อโอเคครับ ต้องฟังบ่อยๆแล้วครับเนี่ย
อืม
โอ้ดาดา damage พี่ damage damage ของพี่เป็นพันเลยครับเนี่ย damage โอ้ ว้าว ผมต้องเปิดอาชีพสังเกตแล้วครับเนี่ย ดาบ saber ฟันไปทีนึงครับตามด้วยจือเป็นไงล่ะครับ พี่ครับผมอะไรครับ อะไรครับน้อง บอกมาได้เลยครับ เป็นไงล่ะครับ เอ้าตายเฉย โอ้พี่ไม่ตั้งใจครับ พักครับ ชูพักครับผม skill รวบรวมพลังปล่อยครับ ได้อะ ครับ
อืม ขอได้นะ
พักครับผมชึบ ชึบ ชึบ skill มังกรจู้อ๋อโหมังกรโคตรเท่เลยครับ แล้วก็โหดนะครับผม
พี่เราไม่ได้พูดถึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่อัพ stack แป๊บนึงนะครับ
อืม
ชึบ ชึบจู้ ว้าว แล้วพี่ปิงครับ ว้าว ในพี่ปิงครับผมไปขอโทษนะครับ
อืม
ขอโทษนะครับในพี่ปิงครับ พี่ยัง stream อยู่โอเค stream อยู่ครับจุ๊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 บ นี่พี่มาแล้วครับ จุบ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  นะครับฟูเอาเครื่องมาคีครับผม โอ้สวัสดีครับ มากันแล้วครับ อืม ว้าว ว้าวบัก บัก ว้าวมันคือบัก เกมบักครับผม มีสกิลมังกรมีน โหสบายมังกรมันเร็วเหมือนกันนะครับพี่มิ้นแต่ระเบิดฟาร์มยากนิดนึง <laughs> ครับผม เฮ้ ไม่ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวฟาร์มเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยวพี่ก็หุบเหมือนเดิมก็ได้พี่ก็หุบเหมือนเดิมได้ครับพี่ฟาร์มเรื่อยๆเลยครับ skill หนึ่งคือนี่ครับ ลองฟูว้าว พี่สุก็ดาบพี่เริ่มแรงแล้วครับเนี่ย ลองชื่อ ครับผม ครับ การที่เราไม่ตัดสินกันนะโอ้โห ยัง stream อยู่ไหมเนี่ยโอเค stream อยู่ครับ ตกใจหมดเลย นะครับ เก็บผักครับ น้องคลิปน้องคลิป มาเลยครับมาเลยครับ ชื่อใช้พลังเลยๆครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ พลังแห่งมังกรครับผมชื่อ ว้าวพี่ตีผิดตัวครับเนี่ย นะครับเพื่อนมา มาสิทำไมพระเจ้าหรอครับ ว้าว ว้าวในพี่ปิงครับ มันสปอยเราไม่เคยดู ครับ ผมไม่เคยดูเหมือนกันพี่ เนี่ยผมปิงบ่อยมากเลยครับตรงนี้ ช่อง YouTube อะไรเหรอครับ ทำไมเหรอครับน้อง ชึบ อัพสกิลจืบครับอัพสกิลฟุต แมวโอเคครับน้องๆเข้ามาแล้วครับ ชึ่ง ฝากเลยครับ ถ้าติดตามพี่เจมส์ก็จะรู้ว่าพี่เจมส์ เป็นเป็นถึง เรานึกว่าเจมส์สตูครับ ชิว อ้าวพี่รู้สึกว่า skill มังกรพี่แจไม่แรงครับเนี่ย เพราะ skill Blox Fruits พี่ไม่ค่อยได้อัพเลยครับ พักชิวเป็นไงล่ะครับ เราก็จะ <laughs> ครับ ชื่อ เมียนนี่ครับพักไปครับ จุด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 ไปแล้วยาวเลยครับเนี่ยจืด นี่เป็นไงล่ะ พอดีมาบ้านคนอื่นครับก็เลยเสียงดังถ้าใครสงสัยก็ถามมาได้เลยครับ พี่ขอผลน้องได้ไหม โอ้โหพี่ครับถ้าเกิดมันเอาออกเป็นผลให้ผมถ้าเกิดมันเอาออกเป็นผลได้เนี่ยผมให้พี่เลยครับ ถ้าเกิดแบบผมเอาออกเป็นผลให้ผมให้พี่ได้เลยครับ แต่ผมเอาออกไม่ได้ครับ แล้วผมเกิดไม่แต่ผมให้นะครับถ้าผมผมได้นะพี่ผมให้ครับ ผมสายฟ้าสกิลเอฟใช้ยังไง พี่พี่ใช้เป็นครับ เวลาสามทุ่มเสร็จน่าจะหายดังแล้ว ครับ จึ๊บจึ๊บ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ พักไปครับว้าว มีผลนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งผลให้นะพี่พี่เข้าซื้อมาได้เลยครับ มาสิแต่น่าจะมีเสียง เสียงอะไรครับ ว้าว ผมมังกรฟาร์มยากฮะครับผม พี่ความฟาร์มยากนะครับ ว่าตอนนี้พี่ฟาร์มพี่ยังไม่ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย พักไปครับอยู่ เที่ยวไปครับคุณ ไม่เอามังกรนะฟาร์มยากเกินไปครับ แมลงนะพี่ ว้าวครับ ชิว ขอบคุณครับ อยากได้มังกรขั้นขั้นสูงระดับอันติเมตเลยผมอ่ะครับพี่ก็อยากได้นะครับ พี่ต้องฟาร์มเรื่อยๆนะ ชิวเป็นไงล่ะครับ
ไอ้ก็ห้ามซื้อ
ชึบชึบ มาสิมาสิว้าวโอ้โห ชิว ให้เป็นไงล่ะครับ เทียบเจ้าอาจารย์ไม่ได้เลยเป็นไงล่ะครับ ชิว เป็นไงล่ะ